สวัสดีครับ รุจินามะพร้าวบอนไซนะครับ วันนี้เราจะ เปลี่ยนกระถาง นะครับ ต้นหนึ่งนะครับสายเขียวนะครับ เป็นมะพร้าวแกง ครับ ต้นนี้ น่าจะ2 ปีนะครับเกือบ2 ปีแล้วนะครับ บวกลบประมาณนี้นะครับเกือบ2 ปีนะครับโคนดูใบครับ เราจะเปลี่ยนกระถางกันนะครับเป็นกระถางเซรามิก นะครับเพื่อที่จะ ตั้งโชว์ได้นะครับ การเปลี่ยนกระถางนะครับ เพื่อที่จะให้ไม้โตต่อเนื่องนะครับ จะต้องมีดิน เก่าไปด้วยนะครับ เอาดินเก่าไปด้วยแล้วก็เพิ่มดินใหม่ในกระถางนะครับก้นกระถางนะครับ ต้นไม้จะได้โตต่อเนื่องไม่ชะงักนะครับการเติบโต โอเคครับผม โอเคครับ เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยนะครับ ได้ดินใหม่ได้ปุ๋ยใหม่นะครับ เดี๋ยวจะแต่งรากนิดหนึ่งนะครับแต่งรากแล้วก็โชว์ นะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามผลงาน ครับ